The winner by KO goes to ไม้โท
ที่จริงก็เตรียมซ้อมไว้4ยกนั่นแหละครับแต่ดันไปต่อยเขาก่อนยกแรกก็ดีกว่าที่คาดคิดไว้ครับผมตื่นเต้นด้วยแหละ มันเป็นจังหวะไวมากนะครับมันเป็นการที่แบบเราออกหมัดชุดไปซึ่งมันแบบว่าอาจจะมีบังเอิญบ้างที่ไปโดนหลังหัวครับซึ่งเขาที่ก้มต่ำลงไปครับผมไม่ได้ตั้งใจที่จะแบบจะต่อยหลังหัวเขานะครับไม่ได้มีเจตนาอะไรครับผมมีน้ำใจนักกีฬาอยู่นะครับผม นี่ค่ายมวยผมเองครับ ไม่ใช่ ค่ายมวยที่ซ้อมอยู่นะ รู้แล้วแหละว่าต่อยมวยอาชีพต้องมีความมุ่งมั่นพยายามต้องมีวินัยนะครับผมแต่พอมาซ้อมจริงๆแล้วก็เหนื่อยกว่าที่คิดนะครับผมต้องซ้อมเช้าซ้อมเย็นผมก็มีไอดอลนะพยายามพัฒนาตัวเองตามไอดอลของตัวเองเหมือนกันนะครับผมคนแรกคือนาโอยะนะครับนักชกญี่ปุ่นคือเขาออกหมัดไวมากผมชอบมากเลยวิธีการต่อยสไตล์เขาครับกับอีกคนนึงเคอร์เมลมอร์ตันนะครับเด็กปั้นของฟอยครับผมอยากทำได้แบบนั้นมากครับผมก็จะมาถ่ายทอดให้ทุกคนดูด้วย
ไม่บอกใครนะว่าตอนพักกินชาดำเย็นน่ะ